ผมว่าเมื่อกี้มันหยุดอัดนะ ไม่ก็ยังไงไม่รู้ เพราะเมื่อกี้ผมกำลังสร้างบ้านแล้วก็พูดคุยกับคนนะ แต่ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมมันหยุดอัดเองหรือว่ายังไงไม่รู้ เพราะเมื่อกี้ผมกำลังอธิบายเกี่ยวกับการสร้างบ้านแบบไม้แปรรูป ไม้ที่ไม่ได้แปรรูปซึ่งมันก็ค่ามากเลย มืดด้วย ใช่ไหม ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน แดกด้วย ไอ้สัส จะเอาแบบใช่ไหม โอเค ถ้าทุกคนเห็นผมเล่น Minecraft มันทำไมมันแหลกจังวะ จุ๊บ หลับดีกว่า หลับไปแล้วสบาย นี่ เห็นที่ไขกล่อง ไป ไปตัดไม้เพิ่มด้วย ไม้น้อยน้อย เดี๋ยวคุณภาพอะ ง่ายมันก็สูงแล้วล่ะ อาจจะนะ แต่พื้นที่ว่าจะเต็มนะสิ ฮะ แค่นี้น่ะ ง่ายๆ คุณก็แค่ใช้แอปล้างขยะ แอปอะไรก็ได้ คุณคิดว่ามันล้างขยะได้ดี ซึ่งคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ แล้วก็ไม่เคยจะมีด้วย เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดมาก แต่กูก็พูดไปแล้ว เอาละ เยอะมากเลย อุ๊ย มันติดอะไรเนี่ย ตัด อุ๊ย ทุบดิดอก ทุบยาใช่ไหม กูเชี่ยอะไรวะเนี่ย ต้นไม้สี่ต้นน่าจะสามารถทำให้เราสามารถสร้างบ้านต่อได้ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่น่าสร้างต่อได้หรอก เพราะว่าไม้แค่สี่ต้นมันน้อย ไม้มันได้น้อยมากเลยฮะ แต่ถึงมันจะน้อยแค่ไหนเราก็จะยังหน้าด้านสร้างต่อไป ทุกคนอาจสังเกตนะฮะว่าผมเนี่ย ก็พูดภาษากลางปนกับภาษาเหนือ ภาษาเมืองนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็เผลอ อย่างเช่น อะไรเนี่ยฮะ มันก็จะเผลอแบบนี้แหละ มันก็ ไอ้ขี้นี่แบบเนี้ย มันก็อาจจะหลุดพูดออกมาบ้างนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะมันอาจจะเป็นคำหยาบสำหรับใครบางคนนะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมขาดหายออกจากการที่ห้องเรียนสุดหรรษามากเลย แล้วก็ห่างหายจากเกม Minecraft ไปด้วย กูจะตัด ผมต้องการตัดไม้อันนี้มากเลย มันดูรกตามากๆนะฮะ แต่ผมกลัวว่าผมจะตัดไม่ถึงนะสิ โอ้ ถึงละ ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรดีละ ไม่มีช่อง เมื่อกี้ไม่มีอันนั้นของใครขึ้นทั้งนั้น ไม่มีจริงๆ โอเคฮะ ตัดไม้ มึงจะมืดอีกแล้วใช่ไหม ทำไมบรรยากาศมันดูครึมๆ เหมือนมันมืดอะ ตัดดิวะ มึงเป็นอะไรเนี่ย เออ หยุดอัดอีกแล้วปะเนี่ย อีกได้แค่ 3 นาทีเอง บ้านหลังนั้นมันเล็กเล็กอะ กูรู้สึกว่าอยากขยายเพิ่มมากเลย เดี๋ยวไปขยายแป๊บนึงนะ ไม่พะ ไม่ เดี๋ยวผมไปแอบขยายใน เดี๋ยวผมค่อยไปแอบขยายดีกว่า เนาะ ขยายให้มันไปด้านข้างมากขึ้น ถ้าผมขยายมันจะดูยังไงยังไงไหมวะ เออ ขยายไปแล้วกัน บ้านผมน่าจะแบบ นี่จะเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมสมยินดีขายบ้านหลังนี้ ในราคา 50 ตังค์นะฮะ ต้องจ่าย 50 ตังค์นะฮะ เพราะผมไม่มีตังค์ทอน จ่ายเหรียญบาทผมก็ไม่มีตังค์ทอนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการนะเหรียญบาทนะ เพราะผมไม่มีตังค์ทอน จบเปล่า ลายบล็อกนั้นมันเสือกมันจะไหนวะเนี่ย ไป ชิวๆ เอาละ ผมจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเอาทิ้งแม่ง เอาละ นี่ นี่ เกลียดการวางบล็อกผิดมาก มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรมันก็ผิดพลาด ทำต่อไปแล้ว ฟึบ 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 เหลือบล็อกเดียว มึงยัง ไอ้ช่างมันเถอะ เอาละฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงง่ายๆ แบบนี้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เราจะอ่านอะไร บ๊ายบายฮะ